ธรรมะยามเช้าตอนที่ 34 คำพูดนั้นออกจากใจมาสู่ปาก คำพูดดีย่อมทำให้ใจหอมปากหอม คำพูดไม่ดีย่อมทำให้ใจเหม็นปากเหม็น คนเราฝึกอะไรก็เป็นไปได้ไม่ยาก ฝึกหัดอะไรถ้าตั้งใจก็จะเป็นทั้งสิ้น ฝึกพูดดีย่อมลิขิตชีวิตของตนให้เจริญรุ่งเรือง ฝึกพูดร้ายย่อมลิขิตชีวิตของตนให้เสื่อมตกอับ การพูดร้ายคือวจีทุจริตมีอยู่ 4 ประการ พูดโป้ปดมดเท็จหลอกลวงปิ้นป้อน พูดส่อเสียดยุแยงให้คนแตกความสามัคคีทะเลาะวิวาทกัน พูดคำหยาบช้าด่าว่าให้เจ็บช้ำใจ พูดเพ้อเจ้อส่งเดชหาแก่นสาร อะไรไม่ได้ วจีทุจริตทั้งสี่อย่างนี้บัณฑิตพึงละเสีย เคยติดนิสัยมาแต่กาลใดก็ต้องแก้ไขให้ได้ คำพูดชั่วจะทำร้ายตน คำพูดดีนั้นมีคุณหาประมาณไม่ได้